ว่าไงครับเชฟวันนี้เมนูอะไรครับผม
ปลาคัสซีครับผม
ทอดคัสซีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับคัสซีช่วงล่างเราเสร็จหรือยังครับผม ว่าไงครับผู้ช่วยเชฟครับ วันนี้มีอะไรทานครับผม
ครับ ต้มครับต้มมีต้มมีอ่าทอดครับ
ทอดทอดอะไรครับผม
ทอด ทอดปลาครับทอดปลา
ทอดปลาอ๋อปลาปลาอะไรเนี่ยปลาบึกใช่ไหมครับผม
ปลาบึกครับปลาบึกครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ เสียนี่สุดยอดจริงๆอ๋อ
วันนี้กินปลาบึกไปก่อนครับ
บ้านๆใช่ไหมครับผม
เราจะได้อึดๆ
ครับผมโอ้โห ไม่ปึกใช่ไหมครับผม
ไม่ปึกครับ
โอ้กินปลามา
กินปลาบึกไม่ปึกครับ
โอ้กินทานมาห้าวันแล้วเนาะ
ทานมาห้าวันครับ
อืมโอเคโอเค
อย่ามาว่าเราปึกนะครับ
เอ่อเพราะเพราะอะไรครับผม
เพราะเรากินปลามาสี่ห้าวันแล้วครับ
โอ้โหไม่ปึกครับ
ไม่ปึกครับไม่
กินปลาจะได้ฉลาดใช่ไหมครับผม
ปลาฉลาดครับโอเม้ก้าสูงครับ
โอ โอเคครับผมรู้เรื่องฮะโอเคฮะความรู้นี่แน่นเปี้ยเลย
ครับ
ดีดไหมครับกินปลาแล้วดีดไหมครับ
ไม่ดีครับไม่
อ๋อ